ไหนต้องสต็อกของ
เออ ยิงเข้าหัวเหี้ย
ทำไมถึงพาฉันมาดูลิง
ลิงเจี๊ยกเจี๊ยก
เออก็พอเรียกจริงๆอะไรวะนะ แล้วกระสุนมัน ถ้าเป็นเสียงปืนปืนพกเลยวะ
จานดัง
ฮะ
ตูนใครวะ อ๋อ ML วะ
กลางเหรอ
จาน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 
กลางบน
ไทก้ายิงที่จาน
กูยิงก่อน กูยิงหัวบอด3 นัด RPK
อยู่นี่ ML ตัวหนึ่ง
ตูนต่ำ
กระสุนมันโง่เพื่อน ปืนไม่เท่าไหร่หรอก เฮ้ยบอกมันอยู่
โผล่กันอยู่ใช่ เจ็บตัว
ยิงทำไม
กูเนียนล่างอยู่สายล่าง
อยู่นี่กับนี่นี่สองตัวมั้ง ล้มตัว ตายตัว ตายสอง
หมดแล้วเหรอ
มีอีกตี้อ่ะ ไม่รู้ว่าตี้นี้
หน้ากล่องเจอเคลียร์
ไม่รู้ว่าตี้นี้มันรวมกับใครอยู่
แล้วถ้ากดแท็บดูไม่ได้คิวอ่ะ
ได้คิวสองตัวตี้เนี้ยแต่ไม่รู้ว่าอีกตี้หนึ่งอยู่ไหนเพราะเหมือนมันรวยตี้หนึ่งอยู่
ก็ไอ้บทไม่ได้เคลียร์มาแล้วจากข้างล่าง
ไม่เจอเพื่อน
โอ้ยเชี่ย โอ้โหมันอีกลูกปืนเลยเหรอ ขอเป่าอย่างน้อยก็ ไม่เหลือเคียแล้วอ่ะ
อะไรวะใจเพื่อน
โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้ที่นี่มันกินคนเดียวไม่แบ่งใครเลย
เดินเข้ามา2 ปีกูเงียบเลย
เฮ้ยมาตั้น โยนอะไรอ่ะเฮ้ย
ฮะ
โยนนู่นโยนนี่อ่ะ เก็บหมด <laughs> โยนตั้นโยนกูเก็บ
ยังจัดของอยู่เลย
โยนดิโยนอีกเอ้ฮะ เฮ้ยหายละแม่งโยนจริง โยนระเบิด
โอ้ยแย่เลย
อ่าแล้ว
MP3 MP3 player player
เฮ้ยแต่ตรงนี้ไม่เช็คก่อนดีกว่า
Work it out, work it out, I say. Yes ha
มีที่ไหนเอาไปก็ตั้น
MP3 MP3
เฮ้ยเฮ้ย
โมเทลปะ
ได้นะ อ๋อกระสุนใส่เซฟครับ
มีคนเปิดประตูแล้วตาย อยู่ข้างหน้าเลย อยู่ข้างหน้าเลยตายอยู่ข้างหน้าเลย วิ่งไปกำลังวิ่งไปทางโมเทลถนนอยาก
ใช่เหรอ
ตายเลย
สวยมาก
มันวิ่งไปทางเนี้ยแล้วมันเหมือนได้ยินเสียงปืนหลังๆโมเทลมันเลยวิ่งกลับมา ตีไม่ตีเพเยอะเพเยอะ หัวไอ้นี่ โอ๊ย
นี่
แต่เหมือนคนบอดมั่ง มันมีไม่ก็แต่จะเป็นคนจริงเพราะว่ามันเปิดประตูรูท
เหรอ
อาจจะเป็นคนจริงก็ได้
มันใช้เกาะอะไรตั้น
เซตสาม
เกาะสารนะ
ใช่ก่อสามหมวกที่มันเวลาเปิดกล่องแล้วมันได้แพ็คอะ หมวก F7 อะ
โอเค
อาจจะคนบอดก็ได้ ถ้าตรงนั้นตายแสดงว่าฝั่งนี้ยังไม่มีใครวิ่งเข้าปะ แม่งเอ้ยพูดไปทางขาดคำ
เสร็จ <laughs>
เอ้ยเอ้ยเอ้ยครัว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  ระเบียงนอกระเบียงนอก
อืมไม่ทันว่ะ
หมวกห้า
ใช่เหรอ
ใช่มั้งหมวกแบบใส่ได้ใส่กระจกไม่ได้อะ ในครัวตัวหนึ่ง ครัวตายครัวตายครัวตายเข้าหน้า ในครัวตายนะข้างล่างโดนยิงเข้าหน้าไป เหมือนตัวแฝงกระโดดใส่เลยวะ ไปมาตาย ขอปั๊มก่อนแขนดำ
อืม
ยังวิ่งวิ่งเดินเดินอยู่ ไม่รู้มันจะขึ้นไป save มันจะลงมา save ของเพื่อนในครัวป่ะ ในครัวเป็นหมวกสีน้ำตาล ในครัวตายในครัวในครัว เจ็บอยู่เจ็บอยู่ ซ้ายมือซ้ายมือ
ตายเลย กูเนี่ย โอ้ยมันดักเคาน์เตอร์อยู่ อ๋อ โอ้ปวดหลังสัตว์เลย อีกตัวอีกตัว อยู่เคาน์เตอร์ฝั่งขวา อืม
โอ้โหย โห scope อะไรวะ
อะไร เคาน์เตอร์ไกลโอ้โห
มาดู kill cam หน่อย
สัตว์
โอ้โหกระสุนสี่อาร์ค
ควรจะไปทางไหนดี
ถ้าเข้า stable ก็น่าจะ เอ้ยถ้าเข้าเกณฑ์เทก็น่าจะซัดปะ ไปลงม้าก็ได้
อ่ะ ลงมาน่าจะเร็วสุดป่ะ
อืม ลงม้ามี safe แล้วก็เดี๋ยวไป small hall ไหมล่ะ
นะใช่ปะ
วิ่ง safe
มอฮอ ไป เอ้า นอกกัน
บอทเกิด เปิดเซต้า ไปได้เหรอ
น็อกน็อกน็อก
มองหาอยู่ เราไม่หนึ่งเราไม่หนึ่ง ตายยังอยู่ปะ
ยังอยู่ยังอยู่
โอเค
ต้องรีต้องรี
หลังกำแพง พันแผลแบบ I'm breathing ฝั่งเนี้ย ใต้นี่ใต้ชั้น
เจ็บอยู่เจ็บอยู่
ตาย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 
เฮ้ย เฮ้ยเหมือน
เหมือนอะไร
หมวกอะไรอ่ะ
หมวกสี่
โอเค น่าจะใช่ละถูกตัวแล้วถูกตัวแล้ว
เฮลิคอปเตอร์ โอเค นี่ เอากระสุนสามมาไม่กล้ายิงอะไรเลยอะ ไม่กล้ายิงทั้งตัวไม่กล้ายิงทั้งหัว
03ปืนเลย
โอเค กระสุนเดียวกับ M4 อะ ใช่แล้ว
มีหมวกอะไรให้ใส่ปะ
เอาหมวกสี่ไปใส่ปะ
นะมา แล้ว เอาโอ้ยแต่ถูกฟัง
เดี๋ยวจะเอาหมวกนี้
เว้ย วันไหนก็ได้
เนี่ยมีสองหมวก
ไหนก็เหมือนกันแน่ พาเดียว25อัน เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยอันไหนก็ได้
สมอฮอต่อปะ
อ่ะ หึ อ๋อเออว่ะ
ดำเนินตามแผนต่อ
อ๋อ ฮะ ไปฮะ ลืมเติมสุด
โมเทลดัง
ไป small hall หรือไปตามเสียง
ไปเปิดสมอฮอดีกว่า
โอเค ยิงโคตรเก่งยิงไป10 นัดพอดีเป๊ะ
ฉันว่าถ้าไปโมเทลเราเล่นลำบากนิดนึง มันวิ่งเล่นในบ้านอ่ะมันแคบแคบ
อือฮึ
ยิงบอท5ตัวก็ออกได้แล้วเนี่ยตอนเนี้ย
โอเค บอดยังอยู่เลยอะ
เปิดคนละเซฟพอ
โอเค เป็น safe ที่เคลียร์ที่สุด เท่าที่จะเคยมีมา
หมวกอันนั้นแม่งอย่างแพง ทำไมนะ
หมวกอะไร
หมวกที่ไตใส่อยู่อะ
แพงเหรอ
120,000อะ
ไม่รู้แต่มันกากมากเลยอะ
มันแบบเสียงก็หยิบได้น้อย
มันกันโล ได้เสียงน้อย ไม่รู้มันแพง อ่ะเหนื่อยอะ
ไปไหนดีไปบ้านปะ
บ้านบ้านคือบ้านไหน
วาเล่ไอ้วิลล่าไม่ใช่วาเล่ดิวิลล่า
อืมอืม
ไปบ้านแล้ว loading มีคนตายโกดังมีคนเกิด ยิง suppressor อยู่
บ้านไหนวะ
บ้านเนี่ยข้างๆเนี่ยบ้านวิลล่าเนี่ย
อ๋อ ชะโงกหน้าดูหน่อยไหม
แต่คนอะอยู่ loading
อืมเคลียร์ไม่ได้สักตัวเลยเหรอ เออเล่นดีวะ โอ้โอ้โอ้
เปิดประตู เปิดออกดู มีเสียงย่องอะไทยเหมือนบอท เดินแตะหญ้าอยู่ข้างบ้าน โคตรเกลือเลยว่ะ
อืม
ไม่น่าบอทปะ
อืม ไม่หมด
ฝั่งข้างบ้านเลย W
อืม
หน้าบ้านหน้ารั้ว เนิน ล้มตัว อยู่ในห้องครัวมั้ง เหมือนไปดึงเพื่อน มันล้มตัวหนึ่ง เกมกระตุกว่ะ เนี่ยชอบกระตุกเวลา เจอคน เหมือนโหลดผีอะข้างบ้าน
ไหนแล้ว
ฉันโดนหน้าว่ะแป๊บนึง
ขึ้นไปตัวขึ้นไปตัว
ได้แล้วตัวได้ตัวข้างบน
มีตัว
มีอีกตายข้างนอกข้างนอก ทางเข้าทางเข้าประตูทางเข้า
ตั้นล็อกทางขึ้นมาให้หน่อยไหมทางเปิดประตูกูอะ
สองตัวสองตัวตายสองตัว ตรงนี้ตัวหนึ่งแล้วก็หน้าบ้านตัวหนึ่ง
อืม โอ้โหเราต้องรีส่วนนะ
ไปเล่นน้ำไปก่อนได้เล่นน้ำไปก่อนได้
ต้องรีส่วนอยู่ ตอน
โอเค ชิวๆชิวๆสบายสบายเอาได้เปรียบ อยู่หน้าบ้านอยู่หน้าบ้านตรงรั้ว ฉันจะหย่อนระเบิดลงไป หย่อนไม่ผ่านนะ
เดี๋ยว
ยังอยู่ข้างบ้านเหมือนเดิมณทางเข้าบ้านนะ
อ่ะฮะ เมื่อกี้ยิงไปนัดหนึ่ง ไม่รู้โดนอะไร
ในโอ้โหปืนอะไรอ่ะเอเจเหรอ
เฮีย โอ้ย
ในครัวกับข้างบ้านกับหน้าบ้าน ชาร์จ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 ยัดชั้นซ้ำชั้น ซ้ายซ้ายซ้าย ตายใต้จะเอือ
มาโม่ไอ้เหี้ย
แม่งมาแบบทำชั้นโลก่อนเลยอ่ะ เอเจปะอีกตัวไม่ก็ M24
ไม่รู้อ่ะ
โดนนัดเดียวอ่ะนัดเดียวหลับเลยไม่โดนหน้าด้วย
อ่า
FK แบบ
โอ้ย อืม ถ้าอยากรู้อยากเห็นนิดหน่อย
มาไปแล้วเหรอ
เออ <laughs> ด้านขวาแม่งมาจากจานเนี่ย
ได้เสียงดังปึก
อามอรี่เปิดมาแล้วอะน่าจะเข้าพร้อมพวกมึงอะ
มันเข้าไปแล้ว
เพราะมึงต้องเข้าก่อนอะ
น่ะมันเข้าไปแล้วมันเปิดก่อน
อ๋อเหรอ
อืม
เปิดเร็วจัดเลย
คือกูได้ยินเสียงของมึงก่อนแล้วค่อยของมันด้วยซ้ำ SVT อยู่ข้างนอกนะ กระสุนทอง ตัวก่ำ เออว่าเล่น SVTU ดีกว่าวะ
นู่นนู่นไฟฉายอยู่ ไปยาวไปยาว โดดคอได้มาอยู่ เจออีกตี้ แสดงว่าที่เพิ่งเข้ามาคือตี้ใหม่ แถวนี้ปะ
เหี้ยไม่ตาย สองตัว โอ้ย ไม่ เอาละ เดี๋ยว
โดนหมดอะ เหมือนมีคนมาแจมด้วยว่ะ มีคนมาหาแล้วว่ะ แม่งย่องอยู่
เออไม่เป็นเลยอืม
ตายหนึ่ง SVTU ตัวที่ข้ามมานี่ว่ะ
นะ MTU อ่ะ
เออ
เก็บของมาแล้วให้
ใช่ ตายในห้องออกกัน3ตัว หัวใจจะวาย